สวัสดีครับ วันนี้ก็นี่นะครับอ่าเถ้าแก่เนี้ยน้อยกับเถ้าแก่แซมนะครับ มาฉีกทุเรียนเองถึงบ้านเลยครับ
อะไรนะฉีกเหรอ
นู่น มาฉีกมาฉีก
ฉีกเหรอ
นี่นะครับ เอาเอาเอาลูเอาเอาลูเอาพี่น้อยนะครับ นี่
อืม
นะครับ นี่พี่แซมนะครับกำลังทำท่าปอกทุเรียนอยู่แต่ไม่ออกสักทีฮะปาไปยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ
อืมได้กินไหมลูก
แกะให้ไหมคะ
เออ
ไม่ครับไม่ยอมแพ้
อืม
ออกแค่ออกเรียมิดมิด
นี่ อันนี้ดีกว่าไหมจะหยิบได้ตั้งใจเลย
ได้ได้ได้
จะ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 
บุญร้อยนะ
เปี้ยโอ้ยมีดหักหรือเปล่าพี่
เออ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
งานนี้ไม่รู้นะครับ คือหน้าค่ามีดน่าจะแพงกว่าทุเรียนนะครับ
ได้ใจขามีเต็นมาทุเรียน
คน
อ้าว ใส่ถุงมือนะครับอ่า
อ่าจัดกันเลย
นี่แหละ
พร้อมให้มา อืม จ้า อืม
อ่า
หรือว่าลูกนี่มันไม่พลาดค่ะ
เปียะเข้าไป
พี่เซนไม่ได้พิษพิษแค่เรียน
อ่า มันยัง
หนังไงนั้น
มันยังไม่ไม่สุกหรือเปล่าพี่นี่ทุเรียนแบบจากบ้านๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไร ไม่รู้สาลิกาหรือว่าหมอนทอง หมอนทองนั่นไม่ใช่อย่างนี้นะครับน่าจะเป็นเรียนบ้านนะครับ
น่าว่าอ่อน
สามสิบนาทีผ่านไปนะครับ
มาลุ้นกัน
เริ่มกัน พี่แซม พี่แซมนี่มีมีไก่ไก่กันด้วยฮะนู่นๆไก่ไก่
ดูแกขันด้วย
ได้นะครับ
ยังขันอยู่
จริงๆพี่แซมนี่เป็นเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะครับ แต่ว่าคนละพันธุ์กันนะครับ อันนี้พันธุ์ใหญ่นะครับ แกจะไม่ชอบแกะลูกเล็ก
เฮ้ยเอาไปได้ไหมเอาแหะแหะ
อ่า
เออรุ่นแหะได้จ้ะ
ๆเอ่อครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ อืม เออ ยังรอ
ๆอย่าให้เสียชื่อ
ฉีกแล้วครับนี่ฉีกแล้วครับฉีกแล้วครับสามสองหนึ่งอือหือไม่ต้องลิ้นพี่ ฉีกทุเรียนครับพี่
อืมื
อ ม
หมดแรงไม่สักเลยนะ
โอ้โหโอ้โหดูหน้าครับ
อ่อน
อ่อนนะคะ
เอาอ่อนอ่า
ไม่สักเลย
อ่อนลูกนี่อ่อน
ว่าแล้วเชียว
อ๋อตายเลย
พี่น้อย
เอาไม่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 ค่ะ ทีนี้ลูกนี้ลูกนี้จะดังแกละเลย
นะ
อ่านี่เจ้าของนะครับ
นะแกะเลยนะ
นี่ค่ะอืมค่ะอุ๊ยลูก
น้องหญิงนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ยอมแพ้นะครับ คือไม่ให้เจ้าของร้านเขาแกะเลย ลูกค้าแกะเองนะครับ
อืม อืมใจฉันดีดี
อ่า
ไปน้ำปลาเข้าอยู่
ไอไอไอนี้ไม่ขายนะครับไอนี้คือคือธรรมชาตินะครับ นี่ก็ไม่ได้ขายนะครับ อ่า ลูกที่สองนะครับ ลูกที่สอง
อ่านี่ออกก็ง่าย
อ่า นี่สุก อืมอ่ะดึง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 นี่นะครับกระยุมเรียนบ้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุเรียนบ้าน อืม
มาเลย
นะครับ
อืมแล้วก็กินเลยนะ
อืมดูกินนะครับ ดูกินนะครับ เม็ดจริง ๆ นะครับ พี่น้อย
อืมโอ้ย
นี่
มีที่ใส่เม็ดไหม
มีค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ขอขอทิชชู่ด้วยนะหญิง
ได้ค่ะ
นั้นขออนุญาตจบวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับ
อร่อยอร่อย
ตอนนี้ขออนุญาตไปกินทุเรียนก่อนนะครับ หอมฟุ้งเลยบ๊ายบายนะพี่น้อย พี่แตนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับ
นี่ค่ะเปิด.